สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้แนวทางดับหน่วยล่างนะครับผมนะก็เป็นแนวทางนะครับมาดูในส่วนของ สูตรนะครับผมนะสูตรที่ใช้หน่วยบนนะครับ3ครั้งเลยนะครับหน่วยบนนะครับหน่วยบนหน่วยบนนะครับและก็ในส่วนของ10ล่างนะครับ10ล่าง แล้วก็บวก1คงที่นะครับหน่วยบนหน่วยบนหน่วยบน10ล่าง10ล่าง1คงที่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น3 3เป็น9นะครับบวก1เป็น10ก็คือ0นะครับตัดทิ้งเหลือ8กับ8 8 8เป็น16 6ดับมาที่1นะครับ6ดับอยู่นะครับในส่วนของ16กันยา67นะครับ1สิงหานะครับ3ดับมาที่6 3ดับอยู่16สิงหา2ดับมาที่8 2ดับอยู่1กันยา6ดับมาที่4 6ดับอยู่และก็ในส่วนของ16กันยานะครับตรงนี้หลุดนะครับเป็นเลข7นะครับ แล้วก็1ตุลานะครับผม3ดับมาที่9 3ดับอยู่16ตุลา6ดับมาที่0 6ดับอยู่1พฤศจิก7ดับมาที่2 7ดับอยู่แล้วก็16พฤศจิกนะครับ9ดับมาที่8นะครับ9ดับอยู่1ธันวา67ครับ0ดับมาที่1 0ดับอยู่16ธันวา67 2ดับมาที่1 2ดับอยู่นะครับแล้วก็2มกราคม68นะครับ เป็น4ดับนะครับมาที่1 4ดับอยู่17มกรา17มกราคม68นะครับก็จะเป็น8ดับมาที่3 8ดับอยู่1กุมภาพันธ์68 2ดับมาที่1 2ดับอยู่16กุมภานะครับ1ดับมาที่0 1ดับอยู่1มีนาครับ2ดับมาที่4 2ดับอยู่16มีนา3ดับมาที่2 3ดับอยู่16เมษายนนะครับจะเป็นในส่วนของ1เมษายนนะครับจะเป็นในส่วนของ9ดับนะครับมาที่6 9ดับอยู่แล้วก็16เมษายน8ดับมาที่5 8ดับอยู่2พฤษภา8ดับมาที่6 8ดับอยู่16พฤษภา5ดับมาที่7 5ดับอยู่และก็ในส่วนของ1มิถุนา4ดับมาที่0 4ดับอยู่และก็16มิถุนา1ดับมาที่6 1ดับอยู่1กรกฎาคม7ดับมาที่1 7ดับอยู่แล้วก็16กรกฎาคม7ดับมาที่6 7ดับอยู่และก็1สิงหา7ดับหลักหน่วยล่างนะครับ7ไม่มาหลักหน่วยล่างตรงนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะแนวทางมีเข้าและมีหลุดนะครับแต่ในส่วนของ สูตรวันที่1สิงหาตรงนี้ได้เลข7เป็นเลขดับตรงนี้ก็อย่าลืม เป็นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับมีเข้ามีหลุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ